สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับ ก็จะยังคงอยู่ในคลิปที่เป็นคลิปที่ดูแบบสบายๆนะครับ ซึ่งวันนี้ที่จะให้ชมนะครับ จะเป็น พระที่อยู่ในกลุ่มที่พิมพ์หายากนะครับ นั่นคือพิมพ์พระประธานเส้นด้าย ซึ่งผมเคยออกพิมพ์ที่เป็นลักษณะพิมพ์พระประธานเส้นด้ายเนี่ยไปอย่างน้อย 3-4 คลิปแบบอธิบายละเอียดนะครับ โดยพิมพ์นี้นะครับจะมีการกล่าวถึงเนี่ยอยู่ในหนังสือของท่านอาจารย์ตรียมประวัยเป็นพิมพ์พระประธานอีกหนึ่งพิมพ์ครับที่มีลักษณะคล้ายพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมี อธิบายอยู่ในหนังสือของหลวงปู่ขำด้วย โดยที่ลักษณะนะครับจะเป็นลักษณะที่มีชายจีวรครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ที่หายากบางท่านไม่รู้เนี่ยพอดูแล้วอาจจะมองว่าผิดพิมพ์นะครับ แต่จริงๆแล้วพิมพ์นี้มีแล้วก็อยู่ในกลุ่มในตำราที่ ก่อนที่จะมีการทำพุทธพาณิชย์ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมยังได้สะสมรวบรวมพิมพ์นี้นะครับจากหลายๆท่านด้วยนะครับที่ นะครับท่านก็ได้เก็บสืบทอดกันมามีความน่าเชื่อถือและที่สำคัญที่สุดคือ เนื่องจากเป็นพิมพ์ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพุทธพาณิชย์นะครับ ซึ่งโอกาสที่จะมีการปลอมในลักษณะพิมพ์นี้เนี่ยในอดีตนะครับย่อมน้อย แต่หลังจากออกจากคลิปนี้ไปแล้วนี่ผมก็ไม่ทราบได้ และที่ท่านจะได้เห็นเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการทดสอบนะครับค่าต่างๆ ผ่านมาหมดแล้วนะครับ ทั้งแม่เหล็กก็ดีนะครับเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ก็ดีการดูมวลสารในกล้องกำลังสูงก็ดี ซึ่งในคลิปนี้ก็จะให้ดูลักษณะของพิมพ์ไปก่อนในเบื้องต้นนะครับ และก็เดี๋ยวเราค่อยเจาะเป็นรายละเอียดของในแต่ละองค์ต่อไปนะครับ ซึ่งอย่างที่เคยบอกทุกท่านไว้ครับว่า พุทธศิลป์นั้นก็มีความสำคัญนะครับ ในช่วงคลิป 300 เป็นต้นไปถึง 310 นิดๆเนี่ยนะครับ ผมจะพยายามให้ดูลักษณะของพิมพ์พุทธศิลป์อย่างน้อยสุดท่านควรจะดูและแยกแยะออกด้วยตาเปล่าก่อน แล้วก็พอมาดูกล้อง 10x 30x เนี่ยเราก็ดูอีกมิติหนึ่งเราจะดูอะไร ตอนนี้จะเริ่ม ค่อยๆย่อรายละเอียดลงนะครับ แต่ใครที่อยากจะดูแบบรายละเอียดเต็มๆ ให้ไปดูตั้งแต่คลิป1ถึง300 ครับ จะมีอยู่นะครับ เสิร์ชหาดูก็ได้ในกลุ่มคลิปของผมนะครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ หรืออยู่ในช่องณัฐพลสนทนานะครับ เดี๋ยวไปดูชมด้วยกันครับผม ครับพิมพ์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เรียกว่าพิมพ์พระประธานเส้นด้ายนะครับ จะมีความต่างกับพิมพ์เส้นด้ายที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ความแตกต่างนะครับอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดนะครับเคยพูดในหลายคลิปไปแล้วนะครับหนึ่งนะครับก็คืออันดับแรกคือมีชายจีวรครับ จุดที่จะเป็นกลุ่ม <coughs> พระพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานนะครับ ก็คือ มีชายจีวรตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับแต่ผมเรียกว่าพิมพ์พระประธานเส้นด้าย ตามนะครับตามหนังสือของท่านอาจารย์เตรียมประวายนะครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นลักษณะของ พระที่เป็นเนื้อผงนะครับพระเก็บด้านขวาเป็นเนื้อปูนนะครับ พิมพ์ด้านขวาคือพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ลักษณะที่เหมือนกันก็คือซุ้มเนี่ยบางนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีกรอบเส้นด้ายนะครับนี่นะครับ เส้นกรอบนะครับมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ที่เป็นพิมพ์กลุ่มเส้นด้ายจะมีเส้นกรอบหรือเหมือนเนื้อเกินที่นูนขึ้นมาหมดนะครับ ลักษณะที่ต่างกัน นะครับก็คือ 1. ชายจีวร องค์นี้ไม่มีชายจีวรนะครับ ลักษณะที่2นะครับก็คือ ฐานเขียงนะครับพิมพ์เส้นด้ายปกตินะครับด้านขวาองค์พระเนี่ยนะครับจะเปิดนะครับเห็นไหมครับ จริงๆมีแต่ลักษณะจะนูนต่ำนะครับแต่ถ้าเป็น พิมพ์พระประธานนะครับก็จะชัดเจนนะครับแล้วก็ มีชายจีวรนะครับโดยลักษณะอกนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์พระประธานเนี่ยอกจะเป็นลักษณะอกผายชัดเจนนะครับอกผายชัดเจน ใบหน้านะครับจะไม่กลมเป็นเม็ดพริกไทยนะครับ อาจจะมีเป็นลักษณะวงรีบ้างนะครับแล้วก็รูปร่างองค์พระจะดูแล้วรู้สึกสูงโปร่งนะครับสูงโปร่ง นะครับ ด้านซ้ายนะครับก็ใช่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ คือ เบอร์บางทีท่านไปเจอแล้วเอ๊ะ ทำไมดูไม่ใช่ผิดพิมพ์หรือเปล่านะครับมันไม่ใช่นะครับ ด้านขวานี้นะครับ เป็นเนื้อผิวมะกอกสุกนะครับโดยผิวเนี่ยมีลักษณะมวลสารผสมกับ น้ำอ้อย เคี่ยวหรือน้ำผึ้งด้วยนะครับ ส่วนหลายท่านบอกแล้วมดจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เขามีวิธีผสมครับปกติโดยเนื้อปูนตำเนี่ยเขาผสมน้ำตาลอยู่แล้วนะครับปกติเลยอันนี้ทำผิวเคลือบก็ต้องมีเทคนิคกันไปนะครับเห็นไหมครับว่า เราจะเห็นเส้นปิดนะครับ ที่ด้านขวาองค์พระเนี่ยนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็มีกรอบเส้นด้ายนะครับเห็นไหมครับ กรอบกระจกเส้นด้ายนะครับ ลักษณะใบหน้าองค์พระจริงๆองค์นี้เห็นพระกันด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะนะครับ ผลมะตูมเล็กๆนะครับเกิดจะเป็นวงรีแล้วครับเกศยาวตรงนะครับยาวตรง จรดซุ้มนะครับ มีชายจีวรนะครับเนี่ยลักษณะที่เราเห็นชายจีวรนะขึ้นมานะครับ พระนะครับเป็นลักษณะ อกตัววีใหญ่นะครับยาวเลยนะครับ เกือบจริงๆเหมือนตัววายด้วยซ้ำนะครับเนี่ยนะครับ ก็คือ เกือบจะเป็นอกกระบอกนะครับแล้วก็ตรงยาวนะครับแล้วก็นูนสวยนะครับ นี่ให้เห็นนะครับ องค์พระก็นูนด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามิติจะผิดกับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ปกตินะครับ เราดูด้านหลังนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะกลุ่มเนื้อที่เป็นกลุ่มเนื้อขนมตุบตับเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ผิวจะเป็นลักษณะ นะครับมีความมันเงา ที่ผิวบ้างและถือจะเป็นแห้งๆนะครับ ตรงนี้ก็ลักษณะใกล้ๆกันนะครับ ข้อสันนิษฐานหนึ่งสันนิษฐานที่ว่า โดยการทำเนื้อที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเจอพิมพ์ที่ มีความละเอียดเนี่ยสามารถถอดพิมพ์ได้สวยงามนะครับ คราวนี้เรามาดูที่เป็นเนื้อบางขุนพรหมนอกบ้างครับ นี่ เห็นไหมครับ เราก็จะพบ ลักษณะของ กรอบที่เป็นซุ้มเส้นด้ายก็คือเส้นเล็กนะครับ แล้วก็มีชายจีวรเป็นตุ่มที่แขนเลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะฐานเขียนนะครับเป็นลักษณะเส้นรางน้ำที่มีปลายปิดทางขวานี้เล็กน้อยนะครับ องค์นี้เป็นกลุ่มเนื้อผงวิเศษล้วนนะครับเป็นบางขุนพรหมนอกนะครับ เห็นไหมครับ ก็ใกล้เคียงกันนะครับใบหน้าออกวงรีนะครับแต่ว่าพระเนี่ย นะครับ มีลักษณะสึกกร่อนนะครับตามผิวนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูเจาะที่ผิวบ้างก็ได้ครับดูแบบละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาตินะพระที่ท่านเห็นนะครับผมคัดมาแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ในช่วงคลิปนี้เราก็ดูแบบ ประมวลนะครับประมวลผลความรู้เห็นไหมครับ ลักษณะอกนะครับ เป็นลักษณะตัววีตัวใหญ่เลยนะครับยาวมาสวยนะครับแขน เนื้อเนี่ยจริงๆก็มีหดเหี่ยวอยู่แล้วนะครับนี่เราดูก็คิดซะว่าเป็นลักษณะเหมือนกล้อง 10x นะครับนี่ก็เห็นชายจีวรชัดเจนนะครับข้อแขนเนี่ยขึ้นเป็นตุ่มขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ใช่ตำหนินะครับแต่เป็นลักษณะของ ชายจีวรพระนะครับ แล้วก็มีลักษณะให้เห็นถึงความเป็นแข้งสันแต่แบบอย่างเล็กเพราะฉะนั้นลักษณะของพระประธานเส้นด้ายเนี่ยเป็นการแสดงถึงฝีมือในการแกะนะครับเห็นไหมครับเราเห็นลักษณะข้อเท้านะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับที่บางลงมานะครับแล้วก็มีเส้นปิดเห็นไหมครับ ตรงฐานเขียงนะครับส่วนลักษณะของฐานแข้งสิงนะครับไม่ได้เป็นลักษณะเส้นเพียงแต่อย่างเดียวนะครับแต่ยังเห็นมุมคมขวานด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีกรอบเส้นด้าย ลักษณะ ซุ้มแม้แต่จะเล็กนะก็มี การหดเหี่ยวนะครับซึ่งมีลักษณะที่สวยงามนะครับ ด้านหลังก็เป็นผิวออกจะไปทางผิวสังขยานะครับมีการจับกลุ่มตัวเป็นก้อนนะครับ น้ำปูนที่ถูกขับขึ้นมาก็ให้ลักษณะเหมือนกับแป้งโรยพิมพ์นะครับ ในขณะที่อีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ ถูกเคลือบด้วยผงเกสรนะครับแล้วก็กลุ่มน้ำผึ้งนะครับผมเคยล้างมาหมดแล้วนะครับ ด้วยน้ำส้มสายชูนะครับแต่ว่า ไม่ล้างแล้วแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียดายเนื้อพระนะครับเห็นไหมครับ ตรงแขนมีข้อขึ้นมาเป็นตุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นลักษณะเชื่อมองค์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นชายจีวรแต่ชายจีวรบางนะครับเนี่ย ตำแหน่งนี้นะครับ อกนะครับ เป็นลักษณะอกผายทรงกระบอกแล้วนะครับเนี่ยนะครับผายนะครับแต่ว่าเป็นทรงกระบอกนูนขึ้นมานะครับ เหมือนตัววีแต่เป็นตัววีตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เห็นคมขวานนะครับที่แข้งสิงนะครับชัดเจนนะครับ ลักษณะข้อเท้าพระนะครับจะเห็นแค่เขาเรียกว่าแข้งสันเห็นไหมครับ เป็นข้อเท้าซ้ายเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะพิเศษนะครับ ส่วนที่เหลือเส้นก็จะเป็นเส้นเล็กนั่นคือพระที่เป็นลักษณะแกะฝีมือนะครับ แล้วก็มีลักษณะปิดเห็นไหมครับที่ฐาน ด้านหลังนะครับผิวเป็นลักษณะเนื้อขนมตุ๊บตับนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ดูเหมือนเป็นผงแห้งแต่ว่ามีการจับตัวเป็นก้อนนะครับพระองค์นี้ถ้าผ่านการใส่และใช้เนื้อที่ผิวโดยเฉพาะหลังองค์พระจะมีความหนึกอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เป็นเก่าเก็บนะครับ ในขณะที่พระที่เป็นเนื้อ ผงวิเศษล้วนนะครับ ยังไงครับ เราก็ต้องดูคุณสมบัติที่ยังคงเหมือนกันนะครับคือลักษณะของ เส้นด้ายซุ้มกรอบเส้นด้ายนะครับซุ้มเส้นด้าย องค์แขนเนี่ยเรียวขนาดก็จะเท่าๆกับซุ้มนะครับให้ทุกท่านดู นะครับอาจจะเล็กและใหญ่กว่าในบางส่วนเทียบกับซุ้ม หน้าเส้นจะใกล้เคียงกันเกือบหมดนะครับนี่คือฝีมือนะครับแขนเนี่ยนะครับวงแขนกับซุ้มนะครับ เนี่ยที่ กลุ่มที่เป็นขานะครับ องค์พระ ฐานต่างๆก็จะใหญ่เท่าๆกับซุ้ม เล็กน้อยนะครับ เห็นไหมเวลาเราเจอคุณสมบัติใบหน้าออกเป็นวงรีนะครับ นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยเนื้อนะครับแล้วก็เห็นไหมครับลักษณะอกเนี่ยเป็นวีแบบทรงกระบอกด้วยนะครับ วีทรงกระบอก ลักษณะความใหญ่ของแขนก็ใกล้เคียงกับซุ้มนะครับ นี้เราดูพิมพ์บ้างนะครับ รายละเอียดเราดูไปหมดแล้วนะครับ จริงๆนี่ก็มีลักษณะปิดแต่ว่าด้วยผิวของพระนะครับไว้ก่อน แต่ว่าเราดูอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าไม่ใช่พิมพ์เส้นด้าย นะครับไม่ใช่พิมพ์เส้นด้าย นี่มีครับ องค์นี้นะครับเป็นองค์ที่เป็นลงรักปิดทองนะครับนี่ก็คนละที่มากันนะครับ ใบหน้านะเห็นไหมครับลักษณะองค์วงรีนะครับเกศเรียว แหลมนะครับจรดซุ้มลักษณะแขนนะครับ มีความ ใหญ่แต่ว่าเล็กกว่าซุ้มนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเราดูปุ๊บเนี่ยเราดูแล้วไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ปกติแน่นะครับแล้วก็ สิ่งที่เห็นก็คืออะไรครับชายจีวรเห็นไหมครับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลักษณะฐานนะครับ นี่โดนทองนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะปลายปิดทั้งคู่นะครับแต่ว่า คมนะครับเนื้อนี่เป็นเนื้อปูนแกร่งนะครับ แล้วก็เป็นพระพิธี วังนะครับองค์นี้นะครับที่ลงรักปิดทองด้านหลังนะครับ มาจากปูนที่เป็นปูนหนึกแกร่งนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นรอยนะครับสังขยาเล็กๆนะครับมีรอยปูไต่เล็กน้อยนะครับ นี่คือธรรมชาติในปูไต่เห็นไหมครับเนี่ย นะครับจุดๆๆนะครับอันนี้อยากให้ทุกท่านเห็นธรรมชาติการตัดนะครับมีลักษณะตัดขอบเรียบนะนี่เป็นฝีมือการผสมแต่ว่า เราจะเห็นลักษณะ รอยที่เป็นแม่พิมพ์หินบังคับอยู่นิดๆนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับด้านบนนี้นะครับ นี่ค่อนข้างจะชัดตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อที่เกินและถูกปิดลงมานะครับ คุณสมบัตินะครับเราเห็นกรอบเส้นด้ายนี่นะครับ เห็นไหมครับนูนขึ้นมาเป็นกรอบ นี่นะครับ กรอบเส้นด้ายจะลักษณะเนื้อจะเหมือนกับเนื้อเกินขึ้นมาครับเนี่ย ซึ่งพระที่เป็นพิมพ์พระประธานเส้นด้ายเนี่ย ในลักษณะกรอบเส้นด้ายเนี่ยจะชัดเจนนะครับ แต่ว่า ลำดับของกรอบนั้นนะครับก็อาจจะ คือเป็นการแสดงฝีมืออาจจะตัดยาก นะครับตัดยากหน่อยนะครับเพราะชิด นี่นะครับเป็นลักษณะของ มีองค์หนึ่งนะครับแบบเดียวกัน ทั้งหมดเนี่ยเราก็ทดสอบมาทุกคุณสมบัติแล้วนะครับถ้าอยากจะดูก็ได้นะครับเนี่ย เนื้อเนี่ยนะเป็นลักษณะ เนี่ย ข้างในเนี่ยเป็นลักษณะแตกลายสังกะโลกนะเป็นลักษณะผิวแบบกลางใสเลยนะครับ แล้วก็มีชายจีวรนะครับอันนี้เห็นลักษณะการปิด ของเส้นฐานเขียงตรงตำแหน่งรางน้ำค่อนข้างจะชัดนะครับองค์นี้นะ ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าช่วงคลิปที่เป็นตั้งแต่300นะครับไปจนถึง310ถึง315นะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนะครับจะเป็นช่วงที่ผมจะรวบรวมนะครับในส่วนและลักษณะของ พิมพ์พระนะครับที่น่าสนใจในรูปแบบต่างๆคุยแบบกระชับสั้นๆย่อๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้นำสิ่งที่ได้ผมนำเสนอไปใน300คลิปเนี่ยมาประมวลผล ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันใหม่ที่จะดูเจาะลึกอีกทีหนึ่งในคลิปที่310เป็นต้นไปนะครับไม่มั่นใจอาจจะ315เป็นต้นไปก็ได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับจะมีบางคำถามนะครับที่ หลายท่านนะครับถามผมว่า พระสมเด็จดำนะครับ พิมพ์ไหนที่หายาก ในสายตาผมนะครับ ในฐานะที่ผมก็ พูดง่ายเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้นะครับแต่การเปิดประเด็นนะครับให้ท่านย้อนกลับไปดูในหลายๆคลิปนะครับซึ่ง ในหลายๆตำรานะครับไม่ว่าจะเป็นพระครูกัลยาณุกูลหลวงปู่คำ หรือหนังสือของท่านตรียมประวายนะครับได้มีการกล่าวถึงพระสมเด็จที่มีเนื้อดำนะครับทั้งหมด ไม่ว่าจะบอกว่าใช้แม่พิมพ์หินอันนี้ในหนังสือท่านอาจารย์ตรียมประวาย ในหลวงปู่คำบอกว่ามีสร้างมาตั้งแต่สมัยยังเป็นพระเทพกวีแล้วนะครับ ก็อยู่วัดระฆังแล้วนะครับตอนนั้นก็เรียกว่าพระเทพดำ แล้วก็มาเป็นพระสมเด็จเนื้อดำโดยเนื้อลักษณะเป็นเนื้อถ่านที่มาจากแม่พิมพ์ เผานะครับแม่พิมพ์ไม้ ถ่านมีสีดำครับแล้วก็ ถ้าเป็นขี้เถ้าก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่เคยให้ดูแล้วนะครับเนื้อผงใบลานเผาเนี่ยก็จะมี2เนื้อมีเนื้อที่เป็นออกขาวเทา ผงแห้งเหมือนผงธูปผงขี้เถ้านะครับ แล้วก็มีเนื้อที่เป็นเนื้อออกสีน้ำตาลเข้ม นะครับเป็นผงใบลานที่ เผาไม่ถึงขนาดไหม้มากนะครับแล้วก็ บดเป็นชิ้นเล็กก็จะมี3สีแต่ถ้าเอาเนื้อดำจริงๆก็คือดำเดียวเนี่ยนะครับเป็นดำเข้ม โดย คำว่า เหล็กไหลไพดำนี่ก็ยังมีลักษณะของว่านอีกนะครับที่เป็นว่านเหล็กไหลไพดำ มีวิธีปลูกเฉพาะนะครับอันนี้ผมเคยคุยกับท่านอาจารย์บุญชัยและท่านมีความรู้ด้านนี้นะครับ แล้วคั้นน้ำออกมาเนี่ยผงใดก็ตามเจอก็จะทำให้เป็นสีดำทั้งหมดอีก นี่ก็อีกกลุ่มนึงอีก แต่โดยรวมเรารวมพูดได้ว่าโอเคละมีพระสมเด็จดำที่เป็นเนื้อดำ โดยพระสมเด็จกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มี มวลสารที่เป็นกลุ่มที่เป็นแร่เหล็ก ขี้เหล็กไหลอันนี้ก็มีเขียนไว้อยู่นะครับในหนังสือนะครับโดยท่านเจ้าคุณเที่ยงนะครับพุทธคุณบุญบันดาลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่เราเอามารวบรวมนะครับเรียบเรียง แล้ว เป็นพระสมเด็จที่ ไม่ค่อยได้มีใครสนใจเก็บมาก่อน แต่มีพูดถึงอยู่เยอะถ้าท่านอ่านตำราต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาดูแบบรวดเร็วเป็นลักษณะรีวิวนะครับดูลักษณะว่าเอ๊ะพิมพ์ใดนะที่คิดว่าหายาก ในกลุ่มที่เป็นพระสมเด็จเนื้อดำ เดี๋ยวไปชมกันครับ